สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่กับ uke-uke Channel นั่นเองนะผม
สวัสดีครับ
และวันนี้โอเคมาเราวันนี้เราจะมาทำอะไรพี่
วันนี้เรามาเปิดแผ่นนี่ครับ BNK Festival 10 แผ่น
โอ้จัดไป ใช่ครับผมบอกใช่ครับผมก็ดีว่าเป็นคอนเทนต์ที่ห่างหายไปนานจาก channel ของผมนะและวันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมด10แผ่นนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าผมยังไม่เคยเปิด BNK นี้มาก่อนเลยนะผม BNK Festival ใช่ไหม
ใช่ เราเปิดกัน 10 แผ่น เป็นแบบแข่งกันใครได้
ฮะ
music ก่อนคนนั้นชนะใช่ไหม
จัดไป พี่ลองบอกกติกามาก่อนสิกติกาอย่างนี้ดีกว่าพี่ขอตั้งได้ไหม
ได้ได้
เปิดไปเรื่อยๆใครได้ music ก่อนคนนั้นชนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็น
อ่ะฮะ
main คามิ music เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
yeah
โอเคเพราะฉะนั้นใครได้ music เนี่ยคือคนนั้นชนะไปเลยแล้วผู้ที่ชนะเนี่ยสามารถเลือกเขาเรียกว่าการ์ดป่ะเลือกรูปที่อีกฝ่ายอยากได้มากที่สุดหนึ่งรูปไปได้เลยโอเคป่ะ
อ่ะฮะ ได้เลยจัดมา
โอเคจัดไปครับผมก็ใครได้ก่อนก็ชนะไปเลยหรือว่าถ้าใครไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโมฆะไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคนะ
อ่ะฮะได้ได้ได้
โอเคได้ข่าวว่าเรานี่เปิดไป40แผ่นแล้วนี่
เปิดไปแล้ว music มา2 10 แผ่นนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ซีเรียสจริงเหรอ
ใช่ใช่
เย้40แผ่น music มา2มาพร้อมยังแผ่นแรก <coughs> บอกเลยนะผมยังไม่เคยเปิดมาก่อนเลยเนี่ยนี่คือเมื่อกี้ลองแบบแกะออกมา10แผ่นนี้ถ้าผมเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ
พร้อมพร้อมพร้อม
มันเป็นรูปปันทุกแผ่นเลยป่ะรูปหน้าปกเนี่ย
ใช่ เป็นปันทุกแผ่น
อ๋อโอเคเพราะปันซิง center ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันมีหน้าทุกคนแหละ แต่ว่ามันพับอยู่ข้างในไง
อ๋อมัน random กี่สมาชิกอะแผ่นเนี้ย
ทุกคนเลยที่มีอยู่ในวงคนละใบ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อนึกว่าเฉพาะคนที่แบบติดไอ้เขาเรียกอะไรเซมบัตสึใช่ป่ะ
คนอื่นจะเป็นชุดสีอ่อนๆอ่ะ
โอเคมาพร้อมยังแผ่นแรกอะพร้อมยังเรา
เอาบัตรจับมือออกมาแล้ว
นี่ถ้าได้ music แผ่นแรกนี่จบเลยนะเกมเรื่องเงียบเลยนะ
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะขึ้นมาแล้ว
มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันแผ่นมันอยู่ด้านไหนวะนี่นะผมแผ่นสวยงามนะผมเปิดมาเป็นน้องวีใช่ไหมของผมเป็นน้องวีนะฮะ
ใช่
โอ้รูปนี้หน้าเหมือนซองเฮเคียวเลยว่ะ อุ้ยบัตรจับมือถือว่าสวยใช้ได้นะบัตรจับมือรอบนี้มันเหมือนบัตรแลกตั๋วอาหารเลยนะฮะบัตรสีเขียวอีเลยมา
มันแบ่งเป็นสีสีแบบวันนี้ก็สีหนึ่งอีกวันก็สีหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อมันมีทั้งหมดกี่วันนะ3วันป่ะ
มี6วัน
ครับผมก็เรียกได้ว่าจับกันรัวๆนะฮะงานของน้องๆขึ้นมาพร้อมยังใบแรกใครเปิดก่อนดีกว่า
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสามไปเอ็ดนะโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
หนึ่งสองสามปึ๊บ ไม่เลยจบเลยเกมเลย
บ้าจริง จบเลยเหรอวะอันนี้คือจบเลยเหรอครับฮะ uke-uke Channel นายจะทำงี้กับเราไม่ได้โอ้โหของผมได้น้องเจนสล็อตครับผม
จบเลยจบเลยมิวสิกมา
เฮ้ย นายเราจะเกมตั้งแต่ใบแรกเลยเหรอเนี่ย
โอ้อะไรเท่ากับว่าพี่มีมิวสิก3ใบแล้วนะเนี่ย
โอ้โห โอเคผมไม่เป็นไรพี่ตอนนี้พี่มีโอกาสเลือกการ์ดที่พี่อยากได้มากที่สุด
ตอนนี้เหรอ
ให้เลือกมา4คน
4คนเลยเหรอหรือคนเดียว
เอา4คนมาลองบอกในใจนะ4คนนะ
ที่พี่อยากได้สุดตอนนี้เป็นอุ้ม แล้วก็ เจนนิส
นิด
แล้วก
อันนี้คือคน็ที่ขาดใช่ไหม
ใช่ที่ยังไม่ได้แล้วมีฟอนต์แล้วก็เชอปาง
โอเคเอางี้ป่ะ ได้มิวสิกหนึ่งใบต่อการเลือกการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบดีกว่า
ได้
ใช่พี่ต้องมีสิทธิ์เลือกบ้างล่ะในกองนี้ถ้ามีมิวสิกเนี่ยพี่ก็มีโอกาสเลือกการ์ดของพี่เหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะได้ได้ได้
อะไรจะเกมตั้งแต่ใบแรกนะฮะโอ้บิ๊กแม่งเกลือ มาเจอออฟซอสแม่งไปเลยว่ะมาใบที่สอง
<laughs> เอามาละพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้โหเกมตั้งแต่ใบแรกเลยพีละนายต้องโกงเราแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกงอะไรล่ะ
แม่ งเอ้ยโคตรเจ็บใจเลยอะไรจะเกมตั้งแต่ใบแรก บอกได้เลยว่าของผมก็ยังเหมือนเดิมนะผมว่าเป็นมิวสิกเชื้อปางปูเป้แล้วก็โมบายครับผมตามนั้นเลยนะมาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
มาพร้อมพร้อม
3 2 1ไป
ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้ยมาโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วครับผมเฮ้ยทำไมของผมมาเร็วจังโอ้โหดูทุกคนสวยงามว่าผมมิวสิกนะฮะ
เอ้ ยได้มิวสิกแล้ว <laughs> ผมได้ฟอนต์นะเอ้ยกำลังอยากได้ฟอนต์ว่าดีฟอนต์ยังไม่ได้
โอ้ยได้ฟอน ดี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 นี่ครับผมไม่น่าเชื่อ
เท่ากับเราเสมอกันอยู่นะ
เราเสมอกันอยู่ตอนนี้ผมอยากได้เชือปางครับผมพีมีป่ะ
ไม่มีเชอปางยังไม่ได้
ผมไม่ได้ครับผมตอนนี้เราเสมอกันอยู่นะ ไม่ยอมเหมือนกันแหละจริงๆมิวสิกมาเร็วนะผมมาเร็วทั้งคู่เลยนะถือว่าเรา success นะ
ก็เร็วเกินเนี่ยไอทีคลิปอื่นนี่แบบเปิด50 60ไม่เคยได้
พอเรามาเปิดพร้อมกันนี่เรียกได้ว่าโอ้โหมิวสิกออกรัวๆนะ
คนอื่นเขาแบบ <laughs> หามิวสิกกันไปไหนวะอยู่ที่ไอ้สองคนนี้
จริงๆผลิตภัณฑ์ของมิวสิกเนี่ยส่วนมากมันจะออกยากนะผมทั้งในเกมการ์ดแล้วก็ photo set ต่างๆเนี่ยโอ้โห
นี่ไงคนที่ดูช่องพี่อยู่นี่พี่เพิ่งบ่นไปคลิปที่แล้วที่พี่เปิด40แผ่นบ่นเหมือนพี่บิ๊กเลย
แม่งเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะผมไปสุ่มในเกมก็ไม่ได้อยู่ดี
เกมพี่ได้แล้วพี่สุ่มฟรีได้เติมตังค์ไม่ได้
โอ้โห เอา ให้ตายเถอะสุ่มเติมตังค์ไม่มานะผมสุ่มฟรีปุ๊บมาเลยมาพร้อมยังใบที่3
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาพี่นับบ้างมา
3 2 1ปุ๊บ ได้นิ้ง
อุ้ย นิ้งโอ้ของผมเป็นครูแก้วครับผม
นิ้งพี่มีแล้วแก้วพี่ก็มีแล้ว
ว้า ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะผม
ได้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 
ยังเป็น squad หลักอยู่นะของผมเนี่ยยังเป็นรุ่นหนึ่งนะผมเป็นอรุ่นหนึ่งเลยผีนี่รอรุ่นสองไปแล้วนี่หว่าน้องฟอนต์นะ โอ้ส่วนมากหน้าปกเป็นปันหมดเลยปันล้วนเลยนี่หว่าแล้วข้างในอ่ะข้างในจะเป็นต้องเป็นน้
ข้างในก็
องวี น้อง
เป็นวีหมดอยู่แล้ว
อ๋อถ้าไม่เป็นวีวีเป็นแบบเป็นรอง center อ่ะหรือว่าคืออะไร
มันน่าจะพับมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
แบบพับมาได้ตรงนี้พอดีอะไรเงี้ยคนอื่นก็อยู่ข้างใน
นั่นสิ พร้อมหรือยังอะเราอ่ะฮะ
มาพร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงใส่เสื้อ
พร้อมจะเสียการอีกใบหรือยัง
แหม ให้ได้ก่อนให้ได้ก่อน
<laughs> เอาให้ได้ก่อนมา พร้อมแล้วเนี่ยกูเรียกว่าการ์ดร้อน
มา
การ์ดซ้อนเงื่อนนะมาผัดกันนับดีกว่ามา
จะ ได้
3 2 1เฮ้ย ใครวะเนี่ยโอ้ปูเป้
ปูเป้ พี่ได้คัมมิน
ปูเป้ ปูเป้ครับผมถือว่าโอเคอยู่นะ
อุ้ย
ได้ squad ที่ผมอยากได้เนี่ย
พี่บิ๊ก เออได้แบบเปิดแค่10แผ่นได้2คนนี้ก็คุ้มแล้ว
ใช่ไหมแล้วได้แบบรุ่นหนึ่งหมดเลยได้เจนแก้วมิวสิกแล้วก็ปูเป้เอ้ยจริงๆผมแบบผมพอใจแล้วนะเดี๋ยวมีเชื้อปางมาอีกสักคนนะเรื่องเงียบไม่ต้องไปแลกกับใครแล้ว
แค่นั้นก็คุ้มแล้วจริง
พี่ได้แบบคนที่อยากได้ครบป่ะน้องอุ้มสตางค์มิวสิก
ขาดอุ้มคนเดียว
ขาดอุ้มคนเดียว
ใช่
แสดงว่าเรานี่ต้องเข้าสู่ตลาดแห่งการแลกเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่
ยังพีนับมา
3 2 1 ปึ๊บ
ใครอ่ะ
จูเน่พี่บิ๊กได้จูเน่พี่ได้น้องนาย
จูเน่น้องนายอ๋อโอเคครับผมจูเน่ก็โอเคนะผม
ก็โอเคจูเน่ก็ติดเซมนี่ใช่ไหม
อยากได้อยู่พอดี เป็น squad หลักใช่ป่ะเป็นแบบเซมบัสึใช่ไหม
ชุดสีแดง ใช่เป็นเซมบัสสึ
ผมยังเรียกชื่อในวงการยังผิดผิดถูกถูกอยู่นะผมขออภัยด้วยกันนะเปิดมาตกใจนะเจอหน้าฉลามปัน
มา
มา พร้อม
3 2 1ปึ๊บ เฮ้ยได้เลยพี่บิ๊กได้ปัน
ใครอ่ะ อุ้ยของนี้ได้ปัน
เนยพี่ก็ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยเตยใช้ได้ใช้ได้ของเราถือว่าโอเคเลยนะทั้งคู่เลยอ่ะ
โอเคเลย ล็อตนี้เราโอเคเนยกับปันนี่โอเคเลย
นี่คือแบบเป็นรุ่นหนึ่งทั้งหมดเลยแล้วรุ่นสองมีจูเน่หลุดมาคนเดียวของผมนะ
พี่มีรุ่น2เต็มเลยฮะ
ถือว่าโอเคเลยนะผมอยากได้ทุยอยากได้คนที่อยากได้โอ้โหแม่งลิ้นพันกันนะกูจะแปลกนะมิว
เราจะมีใครได้เชอปางหรือเปล่าเนี่ย
แปลกนะแสดงว่าเชอปางนี่เรียกว่าเป็นของแรประจำอัลบั้มซิงเกิลนี้เลยเนาะ
หมดนี้พี่ก็เท่ากับว่าเปิดไป50แล้วถ้าไม่ได้เชอปางเนี่ยก็โอ้โหเกินไป
มันก็ยังไงอยู่ใช่ป่ะ
มา
3 2 1ฮึบ เฮ้ยใครอะของผมอะ
ลีนะลีนะ
อ๋อลีน่าอิซึริน่านะครับผม
พี่ได้พาขวัญ
ของพี่อะ พาขวัญโอเคครับผมลีน่านี่ติดเซมบัสึปะ
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อไม่ติดครับผมโอเค
มันจะเป็นชุดสีอ่อนๆเห็นปะสีฟ้าอ่อนชมพูอ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคเราเหลือกันทั้งหมดคนละ3แผ่นนะครับผมคิดว่ามาไหมคิดว่ามิวสิกมาอีกแผ่นไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะถ้าพีได้อีกพีก็ได้เยอะเกินอ่ะ4ใบอ่ะ
4ใบนะผมปกติมิวสิกนี่ออกยากยาก
นี่ไงถ้าเราดูซิมเราก็ดูหน้าปกก็ได้เนี่ยมีครบ
โอ้เฮ้ยทำไมมิวสิกอยู่ตรงกลางอ่ะเรียกได้ว่าต่อให้ center ก็สามารถอยู่ตรงกลางได้นะฮะ
เด่นเด่น
อะไร
<laughs>
อะไรของเขาเนี่ย มาเอาเลยเอาเลยจานพี
3 2 1ครับ
อืม
เค้ก
ของ
<coughs> พีได้เข่ง
พี่คืออ๋อพี่ได้เค้กอ๋อเค้กกระเข่งนะโอ้โห
ใช่พีได้เข่ง
โอเค หน้าตาดูมีเอกลักษณ์ดีนะผมน้องเค้กนะฮะได้อยู่เหลืออีก2แผ่นแล้วว่าแคปเชอร์จะออกหรือไม่นะฮะอยากได้โมบายกับแคปเชอร์
โอเคโอเค โมบายพีได้
มีเหรอมีเหรอ
ได้มี
เดี๋ยวอาจจะพลิกซะหน่อยไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วผมแลกเปลี่ยนกันเองซะเลยนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเข้าสู่ตลาดการแลกเปลี่ยนมา
<laughs>
แต่ของพี่ยังเปิดไม่ได้คนที่พี่อยากได้สักอันเลยนี่หว่าหรือเปล่า
ใช่ยังไม่ได้เลย
ใช่ไหม อ่ะใครนับใครนับ
พี่บิ๊กนับ
อ่ะมา3 2 1ฮึบ เฮ้ยใครอ่ะวีป่ะของพี่
วีวีใช่ใช่พี่ได้มิวนิก
มิวนิกใช่ป่ะอ๋อ
นี่ มิวนิกพีก็ได้แล้วแต่วีพียังไม่ได้
เรียก โอ้วีครับผมเรียกได้ว่าเป็นสปอนหลักเป็นคนที่ขึ้น ในเกม BNK มันเป็นเชอปางวีแล้วก็ปันป่ะยานหลัก3ลำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมต้องเป็นวีงง
เป็น3คนแถวหน้าไงของเพลง
อ๋อ โอเคครับผมก็ถือว่ายังโอเคนะเหมือนเปิดได้ทีมเป็นทีมฟุตบอลก็เหมือนเปิดได้กองหน้า ผมใบสุดท้ายแล้วทุกคนยังไงเหมือนเราเปิดได้มิวสิกแค่คนละใบนะฮะหลังจากเราเปิดไปเรื่อยเนี่ยเปิดเพียงขึ้นนะ
ใบสุดท้ายแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะใบสุดท้ายที่เราจะได้ลุ้นแล้วนะผมมิวสิกก็ได้เชอปางก็ดีนะผมสำหรับใบนี้นะฮะ
มา
เอายังเอามา
สาม
ให้เกียรติแขกรับเชิญของเราเป็นคนนับเลยครับผม
3 2 1ฟึบ
เฮ้ย โอ้ยปูเป้
เฮ้ย
ของพี่ได้อะไร
โอเคเลยได้ ไมล่า
ไมล่าครับผมตามนั้นนะโอ้ยไมล่ากระเบนนี่หว่าผมเพิ่งดูไอ้อะไรนะเซนไปจบนะฮะ
นึกหัวเป็นกระเบน ไมล่าไมล่าดีดีดีได้ไมล่าก็เก็บ
ว้า ผมได้ double ปู๊บอีกแล้วนะฮะโอ้ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อพี่บิ๊กนี่ก็ได้โอชิเลยนี่มา
โอเค ถือว่าขาดโมบายกับเชอปางนะผมก็
ปุ่มซ้ำใช่ไหม
พี่มามิวสิก1ใบ ให้เลือกอยากได้ใครจริงๆของพี่
ที่พี่ได้ใช่ไหม
พีน่าจะมีหมดแล้ว
ไหนไหนไหนเปิดให้ดูดิ
มีครูแก้วมีจูเน่ มีเค้ก มีวี มีปูเป้ มีอิซึรินะ มีปัน มีปูเป้2แล้วก็มีเจน
ไม่แน่ใจว่าปูเป้กับวีไอวีอะไม่มีแน่นอนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าปูเป้ได้หรือยัง
มาตามกฎกติกาของเราเราต้องยอมนะผมเราสร้างกฎนะต้องทำตามกฎนะฮะ
เอาวีอาวีวีวี
เอาวีโอเคเดลครับผม นี่นะผมใบนี้เป็นของพีไปเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นน้องวีนะฮะ
มา
โอเค มา พี่เลือกนะ
อ่าฮะ
มีเชอปางเปล่า
ไม่มี
ไม่มีอ๋อเอาเฉพาะกองนี้ที่เราเปิดกัน10ใบนี่หว่าใช่ป่ะพี่มีใครบ้าง
ใช่ใช่มีฟอนต์มีเนย มีนิ้ง
นิ้ง
มีมิวนิก
อ่าฮะ
มีขมิ้น
อ่าฮะ
มีนาย พาขวัญ
โหนี่มันรวมออสตารุ่น2เลยนี่หว่า
เข่งแล้วก็ไมล่า
เฮ้ยรุ่น2มารวมแล้วเนี่ยผมแม่งเปิดมากเป็นรุ่น1นะฮะ
อ่า
งั้นเอาเนยแล้วกันเอาเนยแล้วกัน
เนยใช่ไหมได้
โอเค
เนยมีแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ย โอเคครับผมตามนั้นเลยนะฮะ
<laughs> โอเคจัดไป
จริงๆก็ถือว่าเราโอเคนะเพราะเราเปิดได้คามิโอชิของตัวเองนะผมแต่สำหรับพีก็ ไปที่3ใช่ไหมเราเนี่ย
ใช่ใบที่สามแล้ว
โอเคครับผมสำหรับผมเนี่ยก็เรียกได้ว่ารอดตัวครับผมไม่ต้องไปเข้าสู่ตลาดแห่งการแลกเปลี่ยนนะแต่ว่าก็อยากได้โมบายเหมือนกันแหละก็อาจจะต้องไปหาเพิ่มนะฮะ
พี่ก็ต้องหาอุ้มต่อไปนะครับเพราะพี่บิ๊กก็ไม่ได้อุ้มเหมือนกัน
ไม่สะเทือนใจไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ ถือว่าโอเคนะผมจริง
โอเคแล้วได้มิวสิกก็โอเคแล้วคุ้มจะตายอยู่แล้ว
ๆใช่ใช่ใช่โอเคครับผมแหม่
แล้วรูปแบบน่ารักมากเลยนะรูปเนี้ย
ใช่ใช่ใช่น่ารักจริงแหม่เป็นแบบ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมยังไงก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้มาร่วมลุ้นกับพวกเราแล้วกันผมแล้วก็สนุกกับการเปิดซีดีของ BNK Festival แล้วกันเนอะ
ใช่ถ้าแบบสิ่งหน้าออกมาอยากให้ทำอย่างนี้อีกก็บอกได้นะฮะ
โอเคครับผมมีเดิมพงเดิมพันอะไรหนักกว่านี้ก็จัดมานะผมอันนี้เป็นแบบซอฟต์ๆกันก่อนเรียกได้ว่าไม่เจ็บกันมากเท่าไหร่เนอะ
อ่า ใช่ใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคครับผมยังไงก็ถ้าถูกใจเนี่ยฝากกดถูกใจให้channel
โอเค
ของผมแล้วก็พีด้วยครับแล้วกันนะผมโอเคโอเค channel นั่นเองนะฮะ
ครับ
โอเคไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนทั้งผมแล้วก็พีด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย